สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวันสอบปลายภาคนะคะของวิชาศิลปะหรือว่าวิชาทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนสอบวิชาของครูเนี่ยนะคะ ผ่านทาง Google Form นะคะหรือว่าลิงก์ที่คุณครูให้ไปนั่นเองนะคะให้นักเรียนทำเหมือนตอนที่สอบท้ายหน่วยหรือว่าสอบหลังเรียนเลยนะคะก็คือเข้าไปในลิงก์กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะกรอกชั้นกรอกเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เริ่มทำได้เลยนะคะมีจำนวนทั้งหมด10ข้อนะคะ10คะแนนนะ นักเรียนคนใดนะคะที่อ่านหนังสือไม่คล่องนะคะสามารถให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังได้นะคะห้ามมั่วนะคะเพราะว่าคะแนนนี้เนี่ยส่งผลต่อเกรดของนักเรียนนะ ห้ามมั่วนะคะขอร้องนะ ตั้งใจทำนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคุณครูเฟิร์นขอให้นักเรียนเนี่ยนะคะสอบได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะแล้วก็ทุกวิชาเลยนะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่เทอมหน้าเลยนะ